เพื่อนอกันยิ้มเป็นอะไรบ้นี่่เป็น สบายดีแลสวัสดียามค่ำเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งเราฝั่งไทยและต่างประเทศเบิร์ตสุขุสุกคนสบายดีตอนค่ำมือนี้เนาะสาวซุกสิมาให้แม่เพิ่นเบิ่งคลิปตัวเกี่ยวหนงน้อยเพิ่นไปงานบวงสรวงเนาะพี่น้องเพิ่นก็เป็นเงาเงาเง่งเงพังวิทยุจนเมื่อยพังแล้วพังจ่เบิร์มือบาดี้จะให้เพิ่นเบิ่งคลิปไปบวงสรวงเนาะสาวซุกให้เพิ่นดันเบิ่ง เพื่อน<พ>ตกใจว <ใน S 1> ่าคนคือลายใช่อ้าเพื่อนเบิงบ่งคลิปนี้เบิ่งแล้วก็ยิ้มขนาดเลยพี่โนอ้ยเออบิ่งแล้วก็มักขนาดได้คพืนนี่ไม่ว่ามักเบิ่งคลิปขนาดคลิปลูกนะ เสียงลำโพงแตกๆเนาะแม่ว่าสิเพื่นใส่ไม่เห็นไหมพี่น้องแปลว่ามันไปพอเสียงแปลว่าลำโพงแบบใหญ่ๆแล้วมันว่าปะทะเดี๋ยวกั็ไม่เฮานะ่ะมันเฮ็ดให้เสียงลำโพงนะแตกแล้วก็สัญญาณบ่ค่อยมีเสียงมันก็เลยเป็นแนวนี้ให้เพิ่เนเบิ่งคลิปตัวอันคลิปแรกที่ว่าสิเพิ่นไปอะนะคะนะพี่น้อง ตลกแหงลงไปเนาะ<ม>เจอเอฟซตัวเกียวคนเจอเอฟซที่เป็น,นันพี่ตำรวจพี่น้องเจอแล้วมันก็เคินแหงนอกปกติไปเ <c oughs> พื่อน่าจะบ่เคยเจอเอฟซที่ว่าเป็นตำรวจมาทักเนาะเพื่นละเคินเคินพี่ตำรวจน่ะแม่ว่าเบิ้งเลยก็ยิ้มไปเ <c oughs> <ไ>ปิ้ยเจ้าซุกไปแล้วปีกายนี่เนาะพี่น้อง ปีนี้ก็เลยว่าให้ตุกเกี่ยวกัน,งงนกุ่งน้อยเนาะเปิ่นไปเปิ่น,ปนหูเปิดตานน้ำนี่ลืมแล้วแม่จะเคยเห็นอยู่บนงานแบบนี้บ่เห็นบ่เคยบ่อยากไปบุษะหืมหย่างก็บ่ได้แม่หย่างบาไ่ได <laughs> ้ย,ยันเมื่อยแลแ้วก็แปลว่ายันคนหลายเนาะแม่เนาะเบียดกันเนาะคนลาวคนเอียงไปหล่ไล่ได้เพราะว่ามันตรงข้ามกับค่าแขกเนาะพี่น้อง ปลากรงสีเอ้เทปเอ้นาลีกลับไปพี่น้องอย่ากโบรไดลายเด้อใช่ไหมมดลูกย้อนกลับโบรไดไปมดลูกย้อนไปหลอกบรไดอย่างลายบรได้พี่น้องปชาวสุกเห็นเพิ่นลงข่าวเนาะพี่น้องคือว่าเพิ่นเฮ็ดบาสีฝั่งเราขเขาเชื่อว่าอันอย่างก็ไม่ภาคขวัญน,นะ ผ้าควันควันบางเบ่งใหญ่ๆนะผ้าควันผ้าควันบาสีผ้าควันบาสีใหญ่เจ็ดเมตรเออความสูงนะเจ็ดเมตรไซซ์งบประมาณทรงเศษกว่าบาทเพชรไซซ์เทียนไซซอันใบตองสดป้าถุ่มงบทรงเศษบาทถือว่าเป็นปีแรกบางมป็นธรรมดาเอ่อยาวหเจ็ดเมตรแล้วก็อย่างเจ็ดเมตร จ็ดอยียงจักอย่างนี่แหละพี่น้องเลยแล้วงานผ่นกรบจัดวันที่เเดือนเจบาซีกาเจเมนี่บอกเจ็ดเ <7 S 2> ส้นอยียงจักอย่างไม่นี่นนี่แหละแม่อสองเสนผู้ใดค่ะถุ่มมันส่างเห็ดน่ะสูงเลยสูงเจ็ดนะเนนะมตรกลัวงามเลยไหมน้นนอ ไซเทีนยนไซเอียงแล้วก็ไซฝีไม้ไลายมือเนาะพี่น้องแบบค oh ่อนข้างลายโมเฮนจ้ะเชื่อไหม,มลูจะลุกไปลูกไปแล้วกาหน,นั่งเบิ้งคลิปลุกอยู่งเงอนไปมิมล่ะในในเบิ้งน้ำคลิปนี่การยังวา่าดีใจแล้วพี่น้องเลยแม่เพนะื่อนอะหนักข่าวเอยียงมาไล่ไล่เลย เาทุกปปีก่อนเน่จนเฮือแตกเฮือแตกไปแซงกันเบื้องไงน่ามีบ่บนูจะไปน่ามี่แหละเดือนน,น,นี้แหละทุกปีจะมีมีทุกปีเลยวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดงานเจ็ดวันเจ็ดคืนเนาะบาตูเกียวไปคือว่าพพี่น้องเอฟซีหลายคนเราทุกไปคือว่โพพี่น้องเอฟซีเลยเนาะ ไม่ว่าพี่น้องเอซีสิจำชาวซุกบได้บโหรือว่าจจงใดเนาะแบบชาวซุกแปลว่าอันสีลา์ลก็อนในวิดีโอพี่น้องเอซีแล้วบ่จื้อว่าคือในวิดีโอบ่ะอัในใน,นี้ได้ไพ่นี่แม่โมเมนดาลาบเนี่ฮ้ยไพอะไรนี่มันมสูงขา,ขาว คนอาวันใบตต้แม่ก็จะบอกเห็นเจักเทืองคนยิ้มเพชรพนานาคนนยิ้มเพ็รพญานาคเนาะให้บุญนี่กว้างเลยให้ได้เห็นได้หมดฝีหน้าฝีหน้ามีทุกปีมาไปปีนี้กับปีหน้าคนเหมือนั่งแล้วคนชินอนเบิ่งวันนี้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ยิ้มไปเปย เัื่อวนโทรหาตุเก่ยวนุ่งน้อยซ้ำโทรมาแม่มาแล้วโทรหาตุเก่กวนุ่งน้อยบอกถึกจะโทระสิมาเมื่อ,บบอ,อดไดรเน่สิเอาเบอง์แล้วไหมชัวเบอร มีหลายขบวนเปจิดจั๊งานแล้วเนาะตะเกอแม่แเคยเห็นงานบวชส่วงเลตอนเข้าไปฮะนุ่งนอย์รให้เบิ่งคลิปใชเนาะบได้บิ่อกี่แล้วกับบล็กจักะิบบล็อกบไหเนี่ย้โบดจักเลยแม่งานแสดงศิลปะทางฝั่งเล่าเ่ยฮะ ยันดินลิเคชิตเนาะภาวานั้นคนถ่ายเต็มค่ะข้างหน้าก็ไปทะเลทะเลเนาะปีหน้านนนนเนาะเมเนาะอยู่ดีมีแหงไปเลาะเห็นกับตาไปเบิ่งกับตาเลยอย่างนงี้ยแต่เมื่อยเมื <laughs> เม่อยกะนั่งหาบนนั่งนั่งใส่กันนั่งป้าเพื่อนแจกของกินของฟรีฮารายขนาดหน้าโนเมเนาะฝั่งเราไปกับไปต่อแถว แปลว,ว่าไปงานนี้อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องเพิ่นวะบึนเขามกเข้าใจได้แม่เพิ่นบเคยเห็น โชคดีจะได้ไปน้น่ยมันเท่าตอนนั้นเลยได้เลาะถนนคนเดินเนาะเรเคยเลาะจั่วเครือฮานเคยลเ,คยาเคยลเานนนเนะลคนโบรายอันนี้ฮาคนหลายแท้เลยแน่นแน่นเ,เลยเลยงานชนเผ่าเขาจะแดงศิลปะชนเผ่างามบ่แม่มงามงามคน ในเบิ่งเลยก็นอนรับดดแล้วบ้านนี้นอนเด้อ่เปียเสื้อแม่ม่วนไปได้ไปกาเบิ่งน้ำลิปคือไม่มนาเด้อเบิ่งน้ำลิปก็คือได้ไปจริงเลยนะแม่ผมโดนบินอยู่แต่เทิงองพี่น้องโดนบินถ่ายอัน,น,น,นยอยวนิดีโอน,โ<ห>นะแม่โหงามเห็นแล้วขนลุกเลย ฟ้อนงามขนาดแม่ทางรุ่มก็ฟ้อนได้ทางรุ่มผมูเห็นบ่กใส่สุดนะี่อุอ้ยยิงใหญ่เด้งามขนาดน้อแม่เนาะมาคนเบิ่ก,ากลายกําลังเต็มแุ้ณซื้อมาปีนี้ยิงใหญ่ก็ปีที่ชาวซุกไปอีกคุณน้องโหคนไปฟ้อนนะแม่เมื่อเมือง รุ่นเจ้ากมีได้ไปฟ้อนนะไปว่าคนไม่เที่ยงแม่แห้ก,กันนักข่าวยังกระลายให้ลายวายนาอพี่น้องจังว่าชิดติดลิขสิทธิ์บนนะพี่น้องอจังจะยุต,ต,ตาายกันเนาะ นยดก่อนเดี๋ยวชีให้แม่คนโทรหาหนุ่งน้อยก่อนโทรติดบ่เยะยัดคำเมือ่อแล้วยู่เฮือนบรือยังออกไปเลาะเพราะว่างานน่ะยังโอนวันที่สิบสามมื่อสุดท้ายเนาะเริ่มนับวันที่เจ็ดไปวันที่สิบสามยัดเป็นยเมือนน่ออำนานน้ำอำานใน น้องโบติดโทรหาหนุ่มน้อยโบติดโทรหาเอ้ยมีบ่โอ้ี๋ยากจะคนออกไปน้องเลยแม่อืมจะไปแล้วไปบ่ลาะน้านไมนะคนเลยอือจะคื่นกับเมียจะบังคัมียเลยจนเด็กโบติดพี่น้องโทรหาใครกับโบติดตื่นตื่นไอ้หมีเด็กบอลสามชั่วโมงที่แล้วอือว่ามีคนอ่อน เปลี่ยนเอาคนแรกบัดเพิ่นเห็นคนแรกเราเพิ่นังโทรกลับไม่ติดสักคนเลยโทรรีนบ่นะเมยนางยันเออโทรโทรหานางน่ะโทรหาเอ้ยนางเอ้ยนางไปดอไปน้ำริดเนี่ยหาเอ้ยนางเพิ่นอ่อนสี่สิบสี่นาทีที่แล้วเงาเงาแห้โทรหาคนนั้นตัวหาคนนี้โทรหาเอ้ยนางมาติดเลย เห็นยังอยู่นางเจ้าไม่ได้เจ้าไม่ได้ไปทำเขาเปล่าลูกเออเออไอนางไม่ได้ไปไปแล้วได้กินบะแก่เห็ดละงกค่ะสัญญาณบ่มีบ้าเลยสัญญาณของเลยค่ะบ่มีบ้อเออสัญญาณเจ้าไม่ว่าสัญญาณเฮาพี่น้องโอ้โหถ่ายคลิปพาแม่เบิ่งคลิปโตเกี่ยว น้งนาะโทรหาจุพน์บติตจบคนสพนไปหลอกไปเลยยังบทิตในมุมเออไม่เหรอเนาะจะไปหลอกน้องได้ผ่าจะหักโทรศัพท์มุมุพน์อขถ่ายนั่นท่านี้มมีสัญญาณกี่ทอดจนาลายชีได้มาอย่างบ่สุพน์เมิ่นให้เขามาแล้วเนิงเด้อผลตกต่อแรงเออเมื่อวานนี่ผลไม่ต้งห้ามมตอนวงสว่งนะเขาเบมาะป้า อยู่พีหาลมพายุเข่าน้ำแม่เข่าอ่ะบอกว่า,า,วาสิบุตรหลายเนาะซักซิดอีหลีเนาะแต่วันนี้คัดพบโต๊ะโตกะน้อยเนาะมือบวงสวงบุตกซักซิดอีหลีแม่ว่าไปแต่ละเถอะคันมีงานเหลืเพิ่นบ่ให้ตกแม่เขาเสือ,อเลยพบ,พบคอมเพชรแน่เขาพบในบนนะพบน้องเพชรน้ำตอนนี้ก็ยังตกะปกเป็งปกเป็งอยู่บอกอยู่พี่เศร้านล้วน้องแม่เนาะ เศร้าตัวคน้รงอ๋อชักซีดอีหลี่น้องโบโตกมือนะอาไม่จำหรอแซ่โบกินแกงเห็ดเมื่อนี้แม่กาบุญยากาแล้งเหมือนนี่นะกินเต้นไหมทอดลูกสาวเก็บทองแน่เก็บทองกินยาละกันท้องกินน้ำไม่ินมแตงมักแตงคนห้ามกินน้ำไม่ต้ม จะกินได้ก็กินน้อยจะกินหลายกินหลายก็เ็ปท้องกินแซ่บบาแกงเฮลางงว่านี่แซ่บหอมเลยลูกเออหอยน่ะกระแซ่บล่ะฮะอยากอีกบอแม่เลยซื้อมากินอีกเนาะเออเฮากระกินบมื่อวานนี่อยากจะซื้อมากินดิต้มตุยตุยผลตกทำเมือผลต๊อกแห้งดูบ้านแกงน้องแม่กระแซ่บได้กินแล้วแกงน้องแม่กระแซ่บ กินแล้ววะแอมดิวะแต่น้ยจะเบิ่งให้เขาลำบารยาลยบากให้บอกให้เขาซื้อเอาเบิ่งแล้วไปเบิ่งแล้วแต่วคนเป็นนิว่วหันกินบ็ได้ต้องไปตรวจก่อนเลยนะเออต้องไปตรวจได้แสดงว่าต้องไปตรวจหมอไทยประมาณคือคำาวานี่แหละแล้วงานเออเนาะไปตรวจก่อนกินเพ่อน่อยกินบ่น้อย บอบอมหมอไทยกินกัม่นติฮาว่านกินแม่ว่าหมหอไทย่นละเอียดนี่แม่มขันเอาบวก,กวดลรคแม่ว่าออกมาให้ชัดเจนกว่<ป>าเขาจะให้กินยาบอสผู้ไปเอาผู้งัวเลี้ยงค่ะผู้เมียบอกเออว่ามีอยู่มีอยู่แม่เออว่าเขาได้ยินอยู่เขากินนั่นแหละจะไปเอานั่นเลยละ่ะไปแจ็คเทื่อนล้วหนูจะไปบงจชงตะเกาไปตลอดอะไรอยู่ไกล <laughs> ไปนั่งก็ไปเป็นบ่าว่าน,นี่ไม่ได้ไปบอสเออได้ไปเออนั่งไม่ได้ไปเนาะ เคยนางผัดเคยไปตะกี้พูดแล้วไม่ได้ไปบ้าเห็นคนห<บ>ลายเบิง้งเบื้งเห็นเขาเห็ดเห็ดพอนม่วนปจังประจังโอ้เฮีบุญมีปีกว้างเด้อปีหน้าจะไปไหมว้า <c oughs> คนหลายหลายเมื่อวานนี้เล่นกันหลายหลายป็นงานโรงมัธสา <c oughs> ป้าเนาะเฮาว่าปีนี้ยิงง่งใหญ่กว่าปีก่ายเน้อไอนางเนาะป้าปีนี้หาเห็นฮะเห็นในข้าเจ้าถ่ายลงเ่าป้าคนโมฮเวาเลยบาทนั่ <หา S 2> นยังพอได้เมื่อ ตัวมีตุกเกลียวนะอยังเล่าหากาจั่โมงเจ็ดแปดโมงมงันยังมีงานหลายอองานแสดงเฮ็ดละงงกไปฮอดฝั่งไทยบานล้างจนมุ่นดไหมเนาะป้าฝักติาา้วชิบวนเก็บอ่ะจนเบิร์ตต้นค่ะเข้าไปหามื้เว้นนี้ได้ยอดเดียว นี่ยูดโน่งลงเขาต้องหอให้เขาใช้ต้มยำใช้แกงเข็ดป้าเห็นแล้วกันแม่คือน้ำลายอยู่มาจังหนีค่ะเ <laughs> ห็น่าได้กินขา้าวแลงว่าจะหิวข้าวแล้วบนแกงเข็ดเดี๋ยวจะให้แม่เพิ่นเบิ่งกันคลิปเลยหมีจังหน่อยจอยอยังนอนมานะเบื้องเบิ่งเพิ่ๆก่อนเพราะว่าหารก็เบิ่งสองคลิปสามลิปนี้คือไง อันนี้กับน้ำลายไแกงยับมัวซุกน้ำลายไแ,แล้วแม่ที่เอฟย์เห็นแล้วกับน้ำลายไหลเนาะปีนี้สแสดงว่ายิ่งใหญ่กว่าปีที่เซาวซุกไปขนาดเลยมาเบิ่งในคลิปแล้วก็เบิ่งวิดีโอที่เพื่อนถ่ายลงอ่โดนถ่ายนะพี่น้องป้าตุ๊กยิ่งใหญ่ขนาดเนาะบาสีก็งามนั่นมัเนาะบิ๊กอีหนึน่งเธอหนึหน่งเนาะ ปีหนึ่งเธอหนึง่งเพื่อนต้องมาล่ำบวงสวงองค์พญานาคราชแม้ว่าล่ำทุกปีเป็นประเพณีเลยวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเจ็ดวันเจ็ดคืนแบบนี้นะแม่เพื่นเอาเลขเจ็ดตั้งตัำเนี่ถ่ายไปถ่ายมาทโทรศัพท์ล้มบูมเมอ่อพี่น้อง <c oughs> อ้าวัานนี้ห้ามกับชิบผ้ากัโนอนแล้วดนวันนี้ไม่ว่าเพกกื่อนกระชากนอนแล้วบ่จ่า เออจำนี้กะเริ่มเงาน้อยแล้วแ,แ,แม่เอตอนนี้จักทุ่มสองทุ่มเนาะแม่เพื่นกับน้อยพังวิทยุแล้วก็ยังรับเสียบๆเบลยนี่อนอนไว้ได้บังมือเพื่อนนะเบอร์อีกบอคลิปใช่เบอร์อีนี่คลิปคลิปเอยมีแบบนี้เบอร์คลิปเอยมีบอกให้เพื่อนเบิ่งคลิปเพื่อนอนี่ก่อนหาก็ได้เบิ่งสองคลิปให้เพื่อนเบิ่งคลิปนอนลิ่นนี่จังหน่อยก่อนอ พังวิทยุก้พาพังเบิดมือจนแบดชิเบิดดอกประจักรน้องแม่เบิดกระตากเอาเหมือนเบ็ดกระตากเอาไข่แป็ว่าเฮาตากแสงแดดเอาพี่น้องบริไซท์ฐานไซแหงคลิปไอ้มีก็มี่นะไอ้มีก็ลงคลิปรัวๆพี่น้องคันน้องงไปปเาล <ไป S 1> ลคลคิอง สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาสุขด,สด้วยก<ส>ันบ๊วค่ะโฆษณาเด้อยพ่อแม่พี่น้องสบายดีบ๊ายบาย